อากาศเป็นยังไงเนาะเช็คอากาศเมื่อวานว่าแดดดีวันนี้ว่าสัตว์ โอ้ มีรถเปิดประทุน มาจอดอยู่หลังบ้านจ้ะ <laughs> รถเพื่อนบ้านนะจ๊ะโอ้อากาศดีสุดยอดวันเนี้ย บอกว่าจะแดดดี3 วันว่าสันจ้ะ ตื่นมาก็ไม่เห็นเอมม่าแล้วเด้อ แม่มาขอนอนที่นอนกับเอมม่าจ้ะ นอนห้องนอนอันนี้เอมม่านอนเนี่ย ให้ดูห้องนอนลุกไหมจ๊ะ ผมกระเซอะกระเซิง มาน้ำหวานโทรมา11 โมง พากันไปว่ายน้ำในเมืองสระว่ายน้ำในเมือง กับเอมม่าคาโรลีนาแล้วก็ อิเลียนาฟิลิปปาจ้ะ สุขไหนจะเท่าเมียฝรั่ง สบายอีหลีจ้ะแม่เอมม่ายอมรับมาตั้งแต่แต่งงานกับฝรั่งมา เป็นอะไรที่สบายมาก15 ปี แล้วจ้ะขอกว่าหน่อยนะ15 ปีกว่าจ้ะตื่นเช้ามาไม่ได้ทำอะไรอากาศดีเงี้ยก็นอนไกวเป แขวนตองแต่งตองแต่งจ้ะ จิบกาแฟอุ่นจ้ะกาแฟร้อนๆจิบไม่ได้มันลวกลิ้นมันฮ้อน เมื่อกี้นอนไกวเปชิวๆในบทมาดามเมียฝรั่งเนาะจ้ะนะตอนนี้ก็จะเป็นอีแจ๋วเหมือนเดิมจ้ะหรือว่าเรียกแบบเพราะๆก็นางแจ๋วได้จ้ะเด้อก็จะมีโมเมนต์มาดามมั่งนางแจ๋วมั่งเนาะจ้ะเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรเนี่ยก็คือซักเองเลยจ้ะคุณสาไม่ซักให้คุณสาบอกว่าเธอก็ต้องทำหน้าที่นางแจ๋วเป็นบางครั้งภาษานหลังจากตากผ้าเสร็จก็มาเก็บเอาเต็นท์จะเอาหมอนเอา อะไรนะโซ่แบบผู้สาจ้ะถุงนอนจ้ะแล้วก็หมอน2 ใบเนาะจ้ะเนาะ
Irena, skal vi sende til mamma di nå?
เนี่ยน้ำหวานพาเด็กๆไปว่ายน้ำจ้ะก็เลยวานให้น้ำหวานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเอมม่ามาให้ด้วย อีเลียนากับเอมม่าแล้วก็พี่คารุลีนานั่งอยู่ข้างหลังจ้ะตรงข้ามกันเนาะ เห็นแล้วกลับมาบ้านแล้วจ้าดูฟิลิปปากับพี่เอมม่าคุยกัน จากเอมม่ากลับมาจากว่ายน้ำแล้วแม่เอมม่าก็มาเก็บฟืนต่อได้จ้ะมาเอาฟืนไปปิ้งย่างเนี่ยฟืนเฮา เยอะแยะจ้ะแล้วก็ถ่านที่ซื้อลดราคาวันนั้นจ้ะเอาถ่านไปด้วยถุงหนึ่ง เก็บของเองนะจะไม่ได้ให้คุณสาแบบมาลำบากเลยนะเพราะช่วงนี้เราเป็นอีแจ่วเป็นบางช่วงนะจ้ะ ดูของพี่น้องเอ้ยรถโตโยต้าพี่แม่เอมม่านี่แบบ ทรหดมากๆพี่น้องดูสิเรือที่ใส่เสนอเรือนี่ ถามว่าทำไมไม่แฟบลมแล้วไปเป่าที่โน่น มันเป่ายากจะมันมีสูบหรืออะไรมันไม่เหมาะกับรูเนี่ยแม่จ้ะ
เดินทางได้ น้ำหวานกับฟิลิปปา ส่วนอีเลียนาจะให้พี่คารุลีนาไปส่งว่าฉันจ้ะ ก็จะขอนอนเต็นท์กับป้าเข็นเนาะฉันมันนอนได้3-4คนแล้วจ้ะเต็นท์แม่เอม่า ของ เต็มเอียด <laughs> ปานย้ายบ้านเลยแหละนี่ นอนเต็นท์แต่ละที ก่อนจะไป ที่ทะเลนะจ๊ะแม่มาก็แวะซื้อของแป๊บนึงเพราะว่าของที่บ้านก็มีอยู่แต่ว่ากลัวมันไม่พอจ้ะเพราะว่าจะนอนค้างคืนด้วยเนาะ ก็เนี่ยของเด็กน้อยไปปิ้งย่างแต่แล้วก็ อันนี้ลืมที่บ้านจ้ะน้ำมันพายก็เลยต้องมาซื้อใหม่
อากาศร้อนมากจ้ะก็เลยซื้อไอ้โค้กแล้วก็น้ำแข็งเพิ่ม ถึงแล้วจ้าไปรับอีเลียนามาด้วย อีเลียนาว่าพี่แนะจะมาส่งแต่ว่าพี่แนะยังไม่เสร็จก็เลยแวะรับหลานด้วย
เอาเรือไปให้ฟิลิปปาก่อนน้ำหวานกับมาก่อนนะจ๊ะ
อันเนี้ยน้ำหวานให้ยืมเอารถนี้มาลากกินของจะได้เบาแรงจะได้ไม่หนักเนาะ2-3 รอบเด้อจากของแม่มาของก็จะขนหมด <laughs> ตั้งกล้องไว้แล้วก็รีบวิ่งไปเข็นรถมาลูกหลานหัวเราะ แม่เอม่าชอบนอนเต็นท์มากจะชอบทำกิจกรรมแบบนี้แต่นอนเต็นท์ก็นอนแต่แถวบ้านนะแถวอื่นไม่ได้ไปนอน
เติมน้ำมันพายลงไปจ้ะ ตอนเย็นนี้ลมอยู่ได้ตอนเย็นเนี่ย ที่ทางโน้นไม่ว่างจ้ะเต็มหมดมาทางนี้ ก็ใกล้อีกแบบหนึ่งเด้อสวยอีกแบบหนึ่งเนี่ย เติมฟืนเติมถ่านเติมน้ำมัน จัดไปจ้ะ อิริปารอขี่เรือไม่ได้ขี่เรือเลย ที่เติมลมต้องใช้แบตเตอรี่เนาะน้ำหวาน <laughs> ไม่รู้
ช่วยกันหงายนั้นก็ได้เจ้าของเขาไม่มาเห็นหรอก หน้าหงายเรือลำนั้นให้อีล่าก็ได้เจ้าของเขาไม่มาหรอก <laughs> คนเราเนี่ย โอ้โหเล่นเกมอะไรกันเหรออุ้โนเหรอ อ๋อฮะ ใครทำอะไรน้ำหวานหอมหอม ฝั่งนู้นบอก หอมหอมเริ่มหอมมาแล้ว
Nei, no. Søren, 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 søren. Kom igjen nå.
ที่เป่าลมเรือยางของแม่เอม่าแบตเตอรี่มันหมดแล้วจ้ะแม่เอม่าไม่รู้ว่าใช้แบตเตอรี่เนาะฟิลิปปาก็เลยได้นั่งเล่นเรือที่ไม่มียางไม่มีลม สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอม่าอีกเลยได้จ้ามื้อนี้ก็พามานอนเต็นท์อีกคือเก่าจ้ะ พามานอนเต็นท์ตอนนี้กำลังก่อไฟก่อไฟรอให้ไฟมันกล้าก่อนเนาะจ้ะเนาะแล้วจังสิได้ปิ้งย่างพวกฮอทดอกพวกอย่างจ้ะบัดนี้แม่เอม่ามาเข้าห้องน้ำสิมาเบิ่งด้วยจ้ะห้องน้ำว่าในสถานที่เฮามานอนเต็นท์นอนแคมปิ้งสิมันสิเป็นจังใดจ้ะ เนี่ย เป็นจังซี่ เบิ่งข้างๆรอบๆก่อน เนี่ยที่แม่มาถ่ายหน้าหนาวก็จะมีหิมะเนาะจ้ะมาถ่ายตรงนี้ แล้วก็มีห้องน้ำสองห้องนะจ้ะแต่ว่าเขาล็อกไว้ห้องหนึ่งเขาอาจจะค้านทำความสะอาดนะจ๊ะอันนี้ล็อก อันนี้เปิดก็ประมาณนี้ก็สะอาดด้วยจ้ะมีคนมาดูแล ปีกายนี่เห็นเป็นผู้ชาย ปีนี้ก็คิดว่าเป็นผู้ชายจ้ะอันนี้ยังคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยสกปรกเลยจ้าก็คือสะอาดอยู่เนี่ย ผู้ชายผู้หญิงไม่ได้แยกกันเด้อห้องน้ำอันเนี้ย เนี่ย ก็มีขบน้ำอยู่นี่ก็กินได้ด้วยจ้ะถ้ามากรอกไปต้มกาแฟกินก็ได้เป็นน้ำเย็น ก็มาจากท่อเดียวกันนั่นแหละจ้ะ กินได้จ้ะไม่ต้องรังเกียจแต่แม่มากันมาจากบ้านเนี่ยหน้าหนาวก็จะมีอัน ฮีเตอร์ให้อยู่ด้วยนี่ความอุ่นมีทุกอย่างนี่มันน้ำยาล้างมือมีอย่างครบเลย เปิดตลอด24 ชั่วโมง แต่หน้าหนาวไม่มั่นใจด้วยว่าเปิดไหมจำไม่ได้ อากาศสุดยอดจากองศาวันนี้บ้านได้เช็คเบิ่งอยู่ มาในกลางเต็นท์อยู่ นี่ก็จะมีรถบ้านจ้ะ รถบ้านทั้งปูนจะมีรถบ้านสองหลังแม่มาเห็นเขาจอดอยู่ รถบ้านทั้งสองหลัง มีเต็นท์หาหกเต็นท์แม่มามักนี่แหละจ้ะไม่น้อยเกินไม่หลายเกินเนาะ ถ้าน้อยเกินก็ยานจะถ้าเยอะเกินเกินก็วุ่นวายมวนอยู่แต่กับวุ่นวายขั้นเต้นหลายอันนี้ที่แม่มาบอกตรงนี้มันจะมีเต็นท์ ที่กางเต็นท์ได้สองสามหลังจ้ะจะเป็นส่วนตัวนี่ก็จะเอามากางอยู่เห็นปะ
มักเพลงหลายกันนี่รอบเป็นเพลงเนาะนี่มา มีอีกเด้ออันนี้นะฮอทดอกนะ
เพิ่นบ่ให้ห่างเลย เจ้าอยู่ใส่ละแม่ข่อยกินฮอดเจ้าแฮง
I can tell you how
เวลามันสว่างแดดๆอย่างนี้แม่กล้องก็แจ่มแจ่มน้ำหวาน
good side.
น้ำหวาน ชอบเหรอ พี่หวานนะ เอาฟ้าเปิดเลีย ไม่ใช่ป้าเขียนหมายถึงว่าเปิดอันนี้ลอง บีบที่ไหนมันยังไม่ออกเลยน่ะ โอ๊ย <laughs> เกือบมาเห็นซะอีเลียเนาะ อ้าวเย็นหมดแล้วฮอทดอกเย็นหมดแล้ว ไม่ได้เอาหอมทอดมาเนาะ หอมทอด แซ่บบ่เลีย ตำบักหุ่งกับแซ่บตำบักหุ่งกับฮอทดอกอันไหนแซ่บเอม่า
แซ่บมากๆฮะ
ตำบักหุ่งกับฮอทดอกนี่อันไหนแซ่บกว่ากัน
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแซ่บก่อน ห่วยแซ่บคนละแบบแม่ว่าอันนี้ก็แซ่บแซ่บคนละแบบ
Hej Filippa.
ฟิลิปปาเอาข้าวโพดไหมลูก
Filippa vill ha mais. Filippa.
หามุมห้อยเปแขวนเป นอนเล่นได้จ้ะเด้อแต่ตรงนี้มันมีเหล็กตรงนั้นนะแม่เอม่าก็เลยไม่แขวนจะมาแขวนด้านซ้ายมือ เอา เสื้อค่อยเสื้อค่อย ปล่อยเบิ้งกระโพดให้แม่นี่เด้อ ท่านบอกเบิ้งกันแล้วนะ ยูทูบบ้าเนาะ <laughs> โอ้ จ้า มื้ออื่นพอกัน8 โมงนะฟิลิปป่ามาปลูกยาอีกนะ ดอกไม้ป่า สวยงาม ทุ่มกว่าแล้วจ้าฟิลิปป่าต้องรีบไปนอนเนาะยังเป็นเด็กน้อยอยู่ส่วนพี่ออยก็ติดรถพี่หวานกลับบ้านจ้ะตอนมากับพี่หวานเหมือนกันเพราะรถแม่เอม่าเต็มเนาะ
2752.
Ny toppscore.
Ja.
เออก็ไปหาก่อนค่อยถามป้าเข็ม ง่ายง่ายอันนี้ของป้าเข็มนะมันเหมือนวันที่มันมีโบรสมีอ่ะนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละไม่เรียกเอมาต้องช่วยอีเลียนะอันเนี้ย
หัดให้ เอมม่ากับอิเลียนากางเต็นท์ช่วยจ้ะบอกว่ามานอนด้วยกันเราต้องช่วยกันแต่อิเลียนาเคยกางของแม่ตัวเองอิเลียนาบอกว่าง่ายทำไมของป้าเข็มกางยากจังมาสันเพนว่าส่วนเอมม่าไม่เคยจะไม่เคยช่วยอะไรแม่เพิ่งเคยนี่แหละจ้ะ
ต้องลองดูข้างหน้าน่ะ โอ้ยอาทิ
พ่อแม่บังคับทางอ้อม
เชื่อเราหนูอ่ะ เซลว่ากลางวันนี้แล้วจะได้นอนตอนไหนจะได้นอนพรุ่งนี้เหรอนะแซวอัน <laughs> อีเลียนากับเอมม่า บอกว่ากางยากมากๆเลยป้าเข็มเต้นป้าเข็มหนาว่าสันอีเลียว่า กลางวันนี้จะได้นอนวันไหน กลางวันนี้ก็จะได้นอนพรุ่งนี้ ไร ให้สองสาวกลางเต้นบ่ได้เลยจ้ะ
Kan du gjøre det først, Irene?
ถอดรองเท้าลูกถุงเท้าบ่ต้องใส่เลยมากมันห้อน ไปปูนะก่อนปูผ้าห่มเหมือนที่บ้านป้าเข็มนะลูก
Kan du gjøre det? Helt sjøl?
เอาสีน้ำเงินขึ้นนะสีขาวลงพื้นนะจะได้ไม่เปื้อน นะ ย่างมืออื่นกินเล่นอย่างไรมาไม่รู้เอารูดซิปตรงนี้ลูกเข้าทางทะเลแล้วเอารูดซิปเลียเอ็มม่า รูดซิปตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ทางนี้อันนั้นเปิดไว้ก็ได้ไม่ชมอุดซิกเหรอ
Jo.
เออเอารูดอันนี้นะรูดค่อยๆมันสิแตกมันสิพัง
Ja da. Det kommer ikke hvis vi ikke har den. Men ikke gjør noe annet. Bare ha på den.
สุรูดเบิดสุกห้อนเลยเนาะเลีย
Nei, ha på oppå den andre.
<laughs> เอ็มมารูด
Jeg kan gjøre det sjøl. Bare gå, mamma.
เอาก็อยากทายสู่เนาะ แม่มาจะกลับบ้านก่อนเลยจ้าแล้วจะมาหาสาวๆมาโอ้เอาอันนี้เอาลุฟเหรอ เดี๋ยวผู้บ่าวจะไม่ส่องเห็นเหรอเนี่ย
Mamma.
มา อย่าเห็ดแห้งอย่างว่าเอ็มม่ามันสิขาด รูดข้างล่างขึ้นมาก็ได้นะโอ้ยเนาะ ให้บอกให้อย่างเนาะ เอาบ่ได้ติ
เอาแม่มัน
เออมันพังเอาข้างล่างก็ได้นะเออข้างบนก็ได้ พออากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะจ๊ะเอ็มม่าอีเลนาก็บอกว่าเมื่อไหร่จะกางเต็นท์เมื่อไหร่จะกางเต็นท์เพิ่นอยากเข้าไปเล่นข้างในแล้วจ้ะอากาศเย็นเนาะมันก็เริ่มลมมันบ่ละอยู่ข้างในเต็นท์มันก็จะอุ่นอย่างนี้จ้ะก็เลยนั่นแหละให้กางให้เอ็มม่ากับอีเลนากางแล้วไม่เสร็จแม่ก็ต้องช่วยเนาะจ้ะ มุมนี้เห็นบ่ได้ถ่ายช่วงตอน เมื่อกี้ให้ดูก็สวยอีกแบบพอเริ่มเย็นเริ่มค่ำเริ่มดึกมาก็จะสวยอีกแบบแล้วจะมีหมอกบนภูเขา ก่อนจะกลับบ้านก็ขอถ่ายวิวงามๆอีกก่อนด้วยจ้า อันซุ้มอันพวกแขกขาวกับไล่ลายจ้ะพี่น้องเขาเจ้าก็มาเล่นกันคือซุ้ม ต่างดาวคือแม่เอ็มม่านี่แหล้วเนาะ เห็นอีเกิงไหมจ้าเนี่ยอีเกิง พูนเต็นแม่เอ็มม่าอยู่สุดเนาะจ้ะเต็น ปล่อยเอมม่ากับอีเลียนาอยู่กันสองสาวเนาะจ้ะเพราะว่ามันไม่มืดเนาะก็ดูคนรอบๆข้างก็โอเคอยู่ แม่เอมม่าก็เลยมาแวะร้านบุญพิษถามว่าทำไมมาแวะร้านบุญพิษเพราะว่าพี่เอสส่งข้อความมาจ้ะว่าแม่ทำอันนี้ให้กินไหมพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้พี่เอส ลาพักร้อนจากทหารนะจะไปเที่ยวต่างประเทศประเทศอะไรไม่รู้จำไม่ได้กับเพื่อนแล้วบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยส่งมาให้แม่ดูว่าทำอันนี้ให้ได้ไหมแม่เอมม่าก็เลยต้องรีบกลับมาบ้านมาทำน้ำซุปไว้พรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เสื้อผ้าที่เราไม่ใส่แล้วนะจ๊ะก็มาหย่อนเอาไปบริจาคด้วยแต่เขาจะไปส่งแอฟริกาใต้แอฟริกาเหนือหรือว่าประเทศไหนก็ไม่มั่นใจจ้ะ กลับมาถึงบ้านแล้วก็รีบเอาหมูแล้วก็เนื้อสับเข้าช่องฟรีซว่าจะทำลูกชิ้นไว้ให้พีเอสพรุ่งนี้จ้ะแต่พอดีทำไม่ได้เพราะว่ากลับมาก็4 ทุ่มกว่าแล้วพี่ออยเข้านอนเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ออยต้องทำงานเนาะจ้ะว่าถ้าเราปั่นลูกชิ้นเสียงมันจะดังมันบ่ละพี่น้องก็เลยเอาเข้าช่องฟรีซไว้เฉยๆก็เลยไม่ได้ทำลูกชิ้นอย่าแค่ต้มน้ำซุปไว้ก็โอเคเนาะจ้ะเนาะพรุ่งนี้ค่อยทำต่อนะจ๊ะ กลับมาถึง เต็นท์แล้วนะจ๊ะเกือบเที่ยงคืนแล้ว ความสุขของฝรั่งหน้าร้อนนะจะเห็นบ่ใกล้เที่ยงคืนละ ตีเทนนิสเซยจ้ะ มาเอาน้ำจ้ะเอาน้ำมาจากบ้านขวดหนึ่งแล้วหาไม่เจอ <laughs> ไม่รู้อยู่ไหน ก็เลยเอามาเอาน้ำไปต้ม ต้มกาแฟกินจ้ะ เอ็มมากับอีเลียนาบอกว่าอยากกินปิ้งมัสเมลโล่ฉันก็เลยก่อไฟอีก การที่เราได้ออกมานอกบ้านอย่างนี้จ้ะก็จะได้มาดูว่าแต่ละครอบครัวเขาเป็นยังไงเขาคุยอะไรกันเราก็แอบฟังแล้วจากนั้นมีความสุขอีกแบบหนึ่งเลยจ้ะรู้ว่าการดำเนิน
Mamma, har du den på?
ชีวิตการดูแลลูกของแต่ละคนเป็นยังไงก็แอบเบิ่งนะ
Nei, far.
ว้ายบ่ได้เอามาละจานขี้คร้าน
จ๊ะ
Å, det går ikke.
ใส่กระดาษทิชชู่ไงกะมีดเด็กกับเราไม่ที่ล่ะรู้จักบ่เรานั่น อ๋ออีกด้านหนึ่งไง พอแล้วพอแล้วอ๋อไม่ผู้ใดเฮ็ดไม่ฝ่ามือบาย ใส่ช็อกโกแลตด้วยอะลูก พอแล้วเลียนี่มันจะไหม่ใส่เอม่ามาเบิ่งดู เที่ยงคืนแล้วส่วนยังพากันกินเซ้ยนะเด็กหน่อยบ่หลับบ่นอนเต้นข้างๆแม่เอม่าก็ยังไม่หลับเลยจ้ะเสียงได้ยินเสียงเด็กอยู่
ย่างช็อกโกแลตกับมัชเมลโล่นะจ๊ะพี่น้องให้มันยืดๆละลายใส่กันมันแซ่บว่าซั่นเขาว่าแต่ว่าแม่เอ็มม่าบ่มัก แต่คนฝรั่งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเนาะที่นอร์เวย์มักหลาย
กิน อันมัสเมลโล่ก็ว่าหวานแล้วยังมาเอาช็อกโกแลตใส่อีกจ้ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ละลายบ่เอาฮ้อนฮ้อนมือ กินโชว์กินโชว์ เดี๋ยวมากินโชว์เหมือนเอมม่าหน่อยร้อนนะน่ะลูกนั่น เนี่ยแล้วช็อกโกแลตนั่น เดี๋ยวมาเห็ดกินโชว์เนี่ยเลีย มาเห็ดกินโชว์หน่อย รู้จักไหมกินโชว์อ่ะ
Nei.
เอา
บางครั้งเขาก็จะเอามัสเมลโล่ช็อกโกแลตแล้วก็
ว้าย เอา
ย่างเสร็จแล้วก็ไปประกบกับขนมปังกรอบนะพี่น้องเป็นแช็คเป็นอย่างไรไหมก็แซ่บเลยจ้ะ
เดี๋ยวได้แล้วพอแล้วมาไม่ นั่น
Jeg har laga ny luftfilter.
อ้า <laughs> ยืดใบมายืดปะ โอ้ยคือบ่เห็ดยืดขึ้นฉีดเนี่ยโอ้
Jeg har ikke.
หมอกเริ่มลงแล้วจ้ะ ของอะไรเริ่มเปียกหญ้าก็เริ่มเปียกเริ่มชื้นแล้ว จิบกาแฟอุ่นๆ ไม่ กาแฟคือเป็นฟองเทแห้งเตะ พอแล้วเอาแก้วเดียวนี่แหละจ้ะเที่ยงคืนกว่าแล้วแก้วเดียว ตี2ค่อยเอา2แก้วนะจ๊ะ
Jeg hjelper meg ikke.
เต็นท์ข้างหลังแม่เอม่านู่นจากสีแดง มาเพิ่มจากหลังจากที่แม่เอม่ากลับไปทำน้ำก๋วยเตี๋ยวให้พี่เอสเนาะกลับมาเห็นสองผัวเมียจ้ะคักคักเขาแบบเอาเตากลมๆมาเองแล้วก็ก่อไฟนะพี่น้องใกล้ๆเต็นท์นะแม่
Datt den ut, Emma?
อุ่นคัก
Ja,
แม่เอม่าเห็นแล้วก็อยากไปนั่งกับเขา
Det er du som bruker på den.
Nei.
Klokka 9 MT snart.
What?
เอาห้องน้ำก็อันเดียวกันกับที่บ้านเรามาจากภูเขานะลูก
Nei da.
เป็นไหนนะอยู่ไม่เชื่อถามไปน้อยถามพี่หวานดู
Ja vel.
Jeg må se.
ตรงที่แม่นั่งตรงนั้นน่ะ
ทำไม
Egentlig, men
นอนปีลิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย6 ทุ่มกว่ามันไม่มืดเนาะคนก็ไม่นอนเด็กก็ไม่นอน เด็กปิดเทอมแล้วพ่อแม่ก็ปล่อยให้เด็กนอนดึกได้จ้ะ เอาว่าแม่บ่ว่าบ่ได้กินเนาะ
Hva sa du jeg skulle se?
แล้วก็ซานอส
Ja.
ไป
Hva skal jeg se?
เอออุ๊บที่ไหน
Parkem i hengekøye.
Og den detter ned.
มันเอาอีกมันพูดน้อยเกิน
Bakem er i hengekøye, og hun liker den veldig godt. Nå sover vi på Langvatnet.
ส่วนฟีนดาหมาปะกิน
Bakem veldig fin dame.
บอกว่าเข็มดีบ้า
Bakem Biba.
โอเคค่ะ
งั้นเด็กน้อยกิน
ช็อกโกแลต
มัสเมลโล่เสร็จแล้วมันก็ไม่อยู่ท้องนะจ๊ะหิวรอบดึกจ้ะก็เลยกินอัน
ไปล้างน้ำเลยไม่สกปรกไม่เป็นไร ไม่ได้กินแล้วช็อกโกแลตเฮ็ดเล่นน่ะ
ฮอทดอกกับ ขนมปัง
ไอ
ซอสเขือเทศอีกจ้ะแล้วทำฮอทดอกร่วงแม่เอมม่าก็ว่าให้เนาะพากันหัวขวนเซ้ยเด็กน้อยลูกหลานไม่ได้ยานเลย
ช็อกโกแลตกับมัสเมลโล่แล้วก็แอมด็อก
จากนั้นแม่เอมม่าก็ไปคุยกับเต็นท์ข้างๆนี่จ้ะเขาชวนไป
คือ
Som mangler.
นั่งคุยด้วย
Vi må ha ordentlig bål.
อ๋อ
Så han skriver at han har ikke noe kone.
หาบาลบาน
Jeg har bare masse barn.
เขาเซลแม่เอมม่าว่าคนนอร์เวย์ว่าเธอหาผู้หญิงไทยให้ฉันหน่อยฉันอยากได้เมียไทยบอกเขาว่าฉันไม่มีเมียเลิกกับเมียแต่ว่าลูกฉันเยอะนะวาซาน
Visste du at mamma min er en YouTuber?
Er hun?
Ja.
Seriøst? Famous?
Nei, hun har bare noe med 4000 abonnere.
Kødder du?
Ja.
Må ta bilde av meg. Må YouTube meg.
ดูท่าทางฝรั่งคนนี้ ฝรั่งนอร์เวย์คนนี้คงไม่นอนง่ายๆจะแม่เอมม่าก็เลยขอตัวกลับ ไปนอนเต็นท์ก่อนเต็นท์ติดกันนี่แหละเอมม่าว่าอย่าเพิ่งไปแม่อย่าเพิ่งไปยังสนุกอยู่สันเรียกว่าไม่ไหวไม่ไหวเอมม่าแม่ง่วงแล้วตี 1กว่าแล้วสนุก
ตี 1:45แล้วจ้ะ จะได้เวลานอนแล้ว เมืองฝรั่งยังนาง เล่นเซอร์อยู่นะก่อไฟแต่ว่าบ่เห็นกองไฟแล้วน้อย ตี 1:45แล้วเมื่อไหร่สาวๆจะนอน แอมมาอีเลียนะ
อะไร
กูนัด
กูดับ
รับผู้ใดรักเล่นโทรศัพท์สิบกอกเน็ก
Vi gjør ikke det.
นอนก่อนนะคะคุณนัดค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะได้ ชมทะเลเลยจ้ะ
รูดซิปเข้านอนก่อนนะจ๊ะถ้าไม่รูดซิปเดี๋ยวผู้บ่าวแอบเข้ามาหาเช้าแล้วจ้า ตื่นขึ้นมาจิบกาแฟกันเลยจ้ะ บอกให้ฟิลิปปามาปลุก8 โมงมาปลุก8 โมงเช้าฟิลิปปามาปลุก10 โมงจ้ะเพราะว่าแม่ทำอาหารเช้ามาให้พวกแม่เอมม่าด้วยนะจ๊ะก็เลยมาช้า2 ชั่วโมงอีเลียนากับเอมม่าหลับปุ๋ยอยู่จ้ะ อากาศตอนเช้าหมอกบนภูเขาสวยๆเห็นว่าจะงาม อาหารเช้าใช่ไหม อยากพูดใกล้น้ำหวาน มาด้วยจ้ามาด้วยจ้า น้ำหวานเอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน
แต่ว่าไม่ร้อนแล้วแหละ
ร้อนร้อน ตื่นช้าหน่อยก็อาจจะเย็น สาวน้อยก็มีความสุขแต่เศร้าแต่ว่า
ค่ะ
<laughs> คักขนาด อีเลียนะเอ็มมาตื่นเดี๋ยวนี้เลย มาค่ะ บอกว่า10 โมงที่ตื่นนี่มัน10 โมงกว่าแล้วแม่ มาอื้อบ่อื้อตื่นค่ะ อืม หมอนหมอน สวัสดีตอนเช้าว่าฉันจะคุยกับเต็นท์ข้างๆที่ว่าคุยกันจนดึกกับแม่เอ็มม่าเมื่อคืนนี้เนาะจ้ะเนาะ เขาก็ตื่นประมาณ10 โมงกว่าว่ะ ตื่นเช้ามาฟันยังไม่แปรงก็ขอ จุดไฟก่อนด้วยจ้าจุดไฟไว้ต้มกาแฟก่อน กินกาแฟอุ่นๆตอนเช้าๆกับบรรยากาศเย็นๆน้อยหนึ่งโอ้ยสุดยอดจ้ะเข้ากันหลาย ดูรู้เลยท่าทาง น้ำเสียง <laughs> เอ็มไม่กินอะไรกินอาหารเช้าเหรอลูก โอ้โห มีอย่างแน่เนาะนี่เนาะอีหลากินขวดซองเตี๋ย กินน้ำส้มนะกินน้ำส้มเนาะเออบ่แม่นอีหลาบ่กินน้ำส้มเอาน้ำเปล่าก็ได้
นะ
บ่
อันนั้นไม่ใช่แบบ
น้ำค่ะแม่ไปกรอกมาให้แล้วค่ะ น้ำมันเย็นแล้วเย็นทั้งคืน เขายังไม่ต้องการเพื่อนตอนนี้นะคะ ไปยุ่งกับเขา
เออเข่ายุเข่ายุ
แล้วก็บอกเข้าอยู่นะว่าเข้าอยู่
แต่
น้ำหวาน
ว่ามันต้องทำหลายๆครั้งเพราะว่า
มันต้องใช้เวลาเพราะว่ามันใหญ่อยู่แล้วก็อีกอย่างหัวมันไม่ค่อยสนิทใช่ไหมเปลี่ยนกันเลียเปลี่ยนกัน
มันหัวคนละอัน อืม มาเลีย
เช้าเช้านี่แรงออกกำลังกายลูก คนละ2 นาทีแล้ว เอาเอ็มมาให้เลียลูก เพิ่งก็จะเก่ง
จ้าลูก เออเออฟิลิปปัตชูสนัทอีเลนาเฟ
โอ้ย ไอ้สูตรพี่หวานน่ะที่พี่หวานเอามาลูก โบจากกระต่ายพูดจะไปเป็นนักกุ้งเด้ แต่ว่าปีนี้นักกุ้งก็อาจจะไม่ได้แล้วแก่แล้ว ปีนั้นน่ะน้ำหวานคนเดียวน่ะ โอ้มันเหนื่อยนะ มันต้องจับคนหนึ่งหรือเปล่าอีเลียไปช่วยกันลูกไป
มามาพี่หวานจับ
เห็นแล้วแล้วมันสิอยากเล่นได้นั่นสู่สองคนนั่นโอ้ยน้ำหวาน เด็กน้อยนี่แหมเกือบบ่ทันเข่าเรือครัวซองอันหนึงกับสติ๊กเกอร์บนละอันหนึงสติ๊กเกอร์รุนสติ๊กแก กินจิ้มหายไว้ว่าดีๆหน่อยเนี่ย ไม่เห็นพันนาคาแก่กันเหรอ
ไม่เอา
กระดาษปิดไว้ไม่เห็นเหรอ
ไม่เอา
นั่นไงลูกไปอุ่นไว้ที่นี่แหละตรงนั้นได้อุ่นแป๊บนึงบอม บ่ซอยเด้อซอยกับบ่เอาเนาะเอาแต่แม่ เมื่อยแม่ผู้เดียวแม่ที่ได้หุ่นดี
เอาจับสิจะทำ
เรื่องความเปลี่ยนกัน วันนี้แม่จะให้เล่นน้ำนะ เพราะช่วงบ่ายเดี๋ยวลมแรงเล่นไม่ได้อ้าวฟ้าเพชร บอลเล่นกับบอลเล่นเอา โลน่ะอะไรเมื่อคืนนี้พูดแย่ ให้ยืมหน่อยนะไม่ได้หรอกมันแพง มัน อ้าวมันแพงถ้าเปิดป้าเข็มอยากลองอ่ะต้องไปลองของเอมม่าโน่น ได้ไหมเลีย ไม่ได้ก็ต้องได้เนาะ ชีสน้ำตาลใส่จ้ะ แพนเค้ก ใส่อันนี้ก็ได้ เอาไว้ปุ่นเที่ยงหน่อยนะปลาน่ะ
Hva var det du hadde sist?
อากาศดีๆยามเช้าเช้า มันก็ไม่เช้าเลยล่ะ11 โมงกว่า เที่ยงแล้ว คลิปนี้พอแค่นี้เลยนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย